เอ้าลงไปแล้ว
เพราะว่าอันเนี้ยเขาไม่ดูแลดูแลละเอียด
โอ้โห โดดไปนู่นอะ
ดูละเอียดเองแต่ว่าเขาไปเที่ยวไปไหนนะ
โอ้โห ดูศัตรูของเรา
เขาปวดมากอ่ะ
ศัตรู เฮ้ย
ฮะ
ศัตรูของเรา
เขาเร่งโรงงานกำลังตกแบบ
อือหือ
เพราะยังไงคะพี่ดูงาน
เอ้ย นี่ต้นหญ้าปลิวสวัย
โอเค ได้ค่ะพี่อุ้ย ดูนี่
กูอยากจะเห็นผู้รับเหมามึงเข้าไปแล้วไปคุยกับเขาก่อนแล้วกูจะดูว่าผู้รับเหมามึงจะบ่นยัง
มึงได้เห็นแน่
เราก็ได้
ไง ผู้รับเหมามึงจะบ่นยังไง
คูณ 2
ได้ครับ
เพื่อนอยู่ทั้งนู่น จะไปรับยังไงก็ต้องหารถ
ซึ่งถ้าเป็นวันจันทร์ก็จะเป็นวันจันทร์ที่หนึ่ง
ไม่ก็หาเรือ จักรยาน
เออจะเป็นเรื่องของรื้อเรื่องต่อเติมอะครับทั้งหมดใช่ก็คือเป็นดูทั้งหมดเลยใช่ เออใช่ครับก็คือเป็นเรื่องพื้นแต่ว่าเออพื้นที่บอกพี่ด้วยป่ะ
เราก็ต้องไปช่วยเพื่อนนะครับ โดยการหาเรือ หาเรือนะครับ
หาเรืออะไรวิ่งไม่เห็นมีใครเลย
ไหนภาคสิ พูดมันก็เข้าใหม่แล้ว
อ้าวจริงเหรอ
ดี ดูดิ ยิงมาจากไหนวะ ทำไมมันยิงเราไม่โดนวะ
ก็ไม่เป็นไรครับพี่ก็คือเดี๋ยวเราลองดูคอร์สให้เขาลองแยกเป็นแต่ละอันให้ดูอย่างผมมานะ
นู่นไงอยู่บนนู้น
อ๋อ
บ้าน
เฮ้ย
พี่เลย
อุ้ย
ได้ประมาณ3 วัน ผมมองอย่างนี้นะ ก็คือ part ไหนที่เขาเขา
เฮ้ยเจ๋งอ่ะ
มันยิงเราไม่โดนว่ะ โอ้โหย
มันปลาใส่เหรอ
เดี๋ยว เอ้ย โอ้ย มันมากันยังไง
มันเป็นวันจันทร์พี่จันทร์สะดวกเป็นช่วงไหนครับพี่
เฮ้ย มันพวกเดียวกันปะวะ
แล้วทำไมกิ้งมาอยู่ตรงนี้คนเดียวอ่ะ
เดี๋ยวพอถึงช่วง
นี่นะครับเพื่อนเรานะครับ
เทปุ๊บอะครับเราก็เดินเข้าไปดู
อีเลียนนอลี่
อ่าได้ครับ
ผู้เหลือรอดสุดท้าย โอ้โห
ครับผมสวัสดีครับ
นี่อยู่นอกวงยังใจเย็นนะเนี่ย frame rate
11 โมง
ยังดีอยู่
เออได้ บอกเห็นป่ะ
อะไรกันเนี่ย
แถมลูกค้าบอกว่าไอพี่ให้ค่าขนม
โดนไหมโอ้โห
อุ้ย อุ้ยพี่คะรับไม่ได้ พี่มาเป็นของแล้วกัน
ได้ได้ได้มึงรู้ไหมลูกค้าพูดว่าไงผมอยากจะได้นั่งแยกไปเลยได้
ไปแล้วครับเพื่อน
ไม่ต้องการ
ไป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  นี่ปรับที่ภาพ High นะครับ
คือ อืม
ก็ FX 6300 นะครับ กับเป็นบอร์ดเล็กๆ
นี่ร้านของฉันจดให้กี่ใบฮะ
MSI ตัวนี้นะครับ
ราหูเข้าแล้วเราอ่ะ ตอนแรกเรา
ใช้ได้นะเนี่ย เล่น PubG ปรับ High
ทักเลยราหูเข้า
กับการ์ดจอ GTX 1050 Ti
กูก็เลยเงียบ ไม่พูดอะไรเพราะกูอยากรู้ราหูเข้าอะไร
4 กิก ค่าย Gigabyte ไม่ต่อไฟเพิ่มด้วยนะ
จนกระทั่งหมอตอบเลย
แล้วก็ RAM 8 กิก
ราหูเข้า
Kingston แบบแรมเปลือยธรรมดานะครับ 8 ชิป เล่นสบายขนาดนี้
เข้าวัดมา
จะมีกระตุกบ้างเล็กน้อย frame rate ตกบ้างนิดหน่อย
มันแหมราหู
แต่ถ้าเล่น กับเพื่อนได้ขนาดนี้ก็เพลินแล้วครับ สนุก
เชื่อเลย300
1,800
พัน
อ๋อ มีกด alternate ดูซ้ายดูขวาตลอดทาง ไม่ธรรมดา 4 15 เฮ้ย ไม่เห็นน่ะ อ๋อ เฮ้ย เอา
อะไรประมาณนี้แล้วก็ไม่มีอะไรมากก็ทำไง
เดี๋ยวเรามาดูกล้องการตายนะครับ
รู้คนเดียวดีแล้วเรื่องเนี้ย ก็ฟัง
คุณหมอให้เลือกคนไหน
หมอไม่ได้บอก
อ๋อ
แต่หมอบอกว่า ใจ
อ๋อ แล้วมันเห็นมาเจอผมพอดี โอ้โห ใส่ยับเลย
คนละปีเหตุการณ์หมอไง
ด้องเลย ก็แพ้นะครับ ไม่ว่าเล่นเครื่องไหนผมก็แพ้นะครับ ผู้ติดตามผู้ดู